สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะอยู่คลองสิบสามนะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ ด้านหลังเมของเมตรงนี้นะคะ ที่ดินนะคะขนาดสองไร่นะคะ วันนี้นะคะโมเมจะพาทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศของที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ทางเจ้าของนะคะแจ้งมานะคะ ขายราคานี้นะคะ ประชดโควิดนะคะ เพียงไร่ละสองล้านสองแสนบาทนะคะนี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ขนาดสองไร่นะคะ หน้ากว้างนะคะอยู่ที่หกสิบห้าเมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่สี่สิบเก้าเมตรนะคะ ถ้าขนาดหนึ่งไร่นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า เมตรนะคะ ความลึกอยู่ที่ สี่สิบเก้า เมตรนะคะ แล้วก็ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนเส้นลำลูกกาทางด้านนู้นนะคะ ถึงแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ถือว่าใกล้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ดินนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เหมาะทำธุรกิจนะคะ สร้างโกดังนะคะ รอบๆของเรานะคะ ก็จะมีโกดังนะคะ ด้านนู้นก็เป็นโกดังนะคะ โกดังใหญ่นะคะ ดูนะคะ โกดังนะคะ รอบๆนะคะ จะเป็นโกดังเกือบทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อยู่ห่างถนนเส้นลำลูกกาเพียง สามร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ถือว่า สวยมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือทักมาสอบถามเมย์นะคะ หรือหรือโทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สาม เก้า เก้า นะคะ โมเมนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ติดตามเพจโมเมขายที่ดินนะคะ เป็นกำลังใจให้โมเมด้วยนะคะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ทุกท่านสามารถเข้าไปอ่านได้ที่ใต้คลิปนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ